I'm whatever that you say I am. I'm whatever that you say I am. I'm whatever that you say I am. You say I'm dead on the inside.
เฮ้สวัสดีวัยรุ่นนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเจ้าตัวสไนเปอร์นะครับผมตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า วี เอส อาร์ หนึ่งศูนย์ ดี บี นะครับผมชื่อเต็มเป็นไม้แท้นะครับผมเป็นตัวไม้แท้เลยตัวนี้นะครับผมก็ ปืนแรงนะครับผมปืนแรงมากใส่ได้ทั้งลูกแก้วลูกเหล็กนะครับผมก็ ระบบยิงเป็นเหล็กนะครับผมตัวไว้สำหรับยิงนกยิงหนูนะครับผมก็เราก็จัดให้นะครับผมตัวนี้เนี่ยมีการปรับแต่ง modify นะครับผมเพื่อที่จะให้ลูกสูบเนี่ยสามารถดึงได้ง่ายขึ้นนะครับผมนี่นะครับผม ดูนะผมใช้นิ้วเดียวนะนี่ใช้นิ้วเดียว อาจจะใช้แรงนิดนึงนะเพราะนิ้วเดียวก็คือเบาเบากว่าสไนทั่วไปแบบว่า เกือบสิบเท่าเลยนะครับผมนะครับผมก็ magazine ใส่ตรงนี้นะเพื่อนมันเป็นมันเป็นไม้แท้นะครับผมเป็นไม้แท้เลยนะครับผมท่อรีดก็คือยาวถึงตรงนี้เลยนะครับผมท่อรีดท่อรีดเนี่ยเราใช้ท่อ military แต่งเออ military ตัดนะครับผมใช้ท่อ military ตัดนะครับยาวทั้งนี้แต่เราให้ลงกลึงตัดตัดออกครับผมก็เป็นออเดอร์แต่งอีกหนึ่งตัวนะครับผมที่ผมภูมิใจนำเสนอให้เพื่อนๆเล่นนะครับผมโอเคก่อนเล่นปืนทุกครั้งเนี่ย ก็ เราต้องฉีดซิลิโคนเพื่อหล่อลื่นบำรุงรักษาลูกสูบก่อนนะครับผมโอเคเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมไปหยิบซิลิโคนก่อนก่อนจะเล่นปืนทุกครั้งเนี่ย ดึง ลูกสูบมาแล้วค้างไว้อย่างนี้นะครับผมขออนุญาตหยิบซิลิโคนหล่อลื่นบำรุงรักษานะครับผมฉีดได้ทั้งไม้ทั้งเหล็กนะครับผมก็ทั้งยางก็ฉีดได้นะเพื่อนฉีดแบบนี้นะ นี่นะเพื่อนแล้วก็พยายามฉีดเข้าไปนะ ตรงกลไกการทำงานต่างๆนะครับผมก็ฉีดได้นะครับผมแล้วก็ฉีดอ่าตรงนี้ด้วยนะครับผม อ่าโอเคครับผมฉีดได้ยิ่งฉีดปืนก็ยิ่งสวยดูเงานะครับเพื่อน นะเพื่อนฉีดยิ่งฉีดก็ยิ่งสวยดูเงานะครับผมโอเคก็กลับเข้าไปแล้วก็ตรงนี้นะครับผมอ่ามาดูกลไกใกล้ๆนะครับแต่ก็ เดี๋ยวมันจะสอนนะครับผมก็คือ ดึงกลับมาข้างหลังแบบนี้เป็นการ save ไกนะครับผมปืนไม่สามารถยิงได้นะครับผมว่าเป็นการ save ไกเอาไว้ ก็ดันกลับไปข้างหน้าก็ยิงได้ปกตินะครับผมโอเคก็เดี๋ยวมาดูวิธีการใส่กระสุนกันนะครับผมโอเคครับผมอ่านะครับผมอันนี้คือ magazine ของเขานะครับผมบรรจุได้ สูงสุดเนี่ยยี่สิบนัดนะครับผมแล้วนี่คือ speed loader เพื่อนๆจะใช้ speed loader ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับผมอันนี้ก็คือผมใส่ลูกลูกกระสุนขนาดอ่าอ่าประมาณสาม ศูนย์จุดสามห้านะครับผมก็คือลูกสไนเลยก็คือกดเข้าไปอย่างนี้แล้วก็ปั๊มปั๊มปั๊มไปนะครับผม นะครับผมจะใส่ได้ได้ทั้งลูกแก้วลูกเหล็กนะครับผมโอเค อันนี้อ่า อ๋อหกแล้วไม่ไม่เป็นไรก็คือผมไม่ได้วางปืนกับดินนะผมวางไว้กับรองเท้านะครับผมวันนี้ก็วันนี้ก็คือแบบว่ามาเรียวๆเลยนะเพื่อนไม่มีได้จัดตรงจัดโต๊ะไว้ถ่ายคลิปเลยนะครับผมโอเค มา ก็วิธีใส่นะครับผมก็คือจับแบบนี้นะครับผมแล้วก็เอาแม็กยัดเข้าไปอย่างนี้ตรงๆนั้นเพื่อนแล้วก็กดตรงนี้ นี่แค่นี้เองแล้วเวลาจะถอดก็กดตรงนี้นะครับผมก็คือถอดแม็กแล้วเวลาถอดเนี่ยกระสุนมันจะตกมาหนึ่งนัดเสมอนะครับไม่ต้องตกใจเพราะว่าเวลาเราใส่แม็กไปเนี่ยตัวล็อกกระสุนเนี่ยมันก็จะเปิดออกแล้วทำให้กระสุนเนี่ยเข้าไปใน hop แต่พอเราเราไม่ได้ยิงออกเราถอดกระสุนก็ต้องออกเป็นธรรมดานะครับเป็นทั้งไฟฟ้าแก๊สก็เป็นนะครับหรือว่าตัวของ air hocking ก็เป็นนะครับโอเคเดี๋ยวเรา pan ไปดูตรงเป้าตรงนู้นนะครับผมว่า ว่าเราจะยิงอะไรนะครับผมจะเห็นขวดตรงนั้นนะครับผมเป็นขวด ขวดน้ำกับขวดกระป๋องนะครับผมเป็นกระป๋อง ก๊อกนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะยิงให้ดูนะครับผมแต่ตากล้องขยับไปตรงนู้นนิดนึงนะครับผมโอเค อ่าเพื่อน เพื่อน โอเคมาดูผลงานกันนะครับผม ก็อันนี้เป็นผลงานที่ยิงมานะเพื่อนก็เป็นขวดพลาสติกขวดพลาสติกมันยิง ไม่ทะลุอยู่แล้วนะเพื่อนเพราะว่าพอแรงปะทะมาเนี่ยมันก็ล้มลงไปนะครับผมอันนี้เรามาดูกระป๋องกันนะครับผมนี่ หน้าเพื่อนๆนี่ดูนะ เข้าตรงนี้นะครับผมปึ๊บ เข้าตรงนี้ ทะลุออกนะครับผมทะลุออกเลย มีน้ำอยู่เต็มนะครับผมมีน้ำอยู่เต็ม เข้าปุ๊บทะลุออกเข้าปุ๊บทะลุออกเลยนะเพื่อนนี่ดูนะ เห็นปะ ครับผม เข้าปุ๊บทะลุออกเข้าปุ๊บทะลุออกเลยนะผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูภาพมุมข้างหลังผมบ้างดีกว่าโอเคไป ดูภาพมุมข้างหลังผมกันบ้างนะครับ นะเพื่อนๆสโคป วางตรงไหนกระสุนไปตรงนั้นนะครับผม และถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับผมสำหรับ วี เอส อาร์ สิบ ดี บี ตัวนี้นะครับผมก็อย่าลืม add ไลน์มานะครับผม สาม จี เอส เอ็ม สี่สอง นะครับผมร้านปืนผมเองนะครับผมจะส่งโดยผมเองนะครับผมปืนคุณภาพคิดถึงอยากจะเล่นปืนสักกระบอกคิดถึงปืนคุณภาพคิดถึงร้านให้ชื่อวิบกันช็อปนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ถ้าสนใจนะเพื่อนแคปรูปแล้วก็แคปรูปนะเพื่อนแล้วมาคุยกันนะครับผมว่าอยากจะได้แบบไหนอะไรยังไงนะครับผมความแรงเท่าไหร่คุยกับผมได้เลยนะครับผมราคาเบาๆไปแล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผม โดนนะ ใช่ปะ
อืม ไม่อะ
เอาไปแค่นี้ อ่ะเพื่อนๆผมไม่รู้จะไป ไปถ่ายอะไรให้เพื่อนๆดูนะว่าไปลองควบความแรงอะไรยังไงนะเครื่องวัดอะเพื่อนๆพอใช้เครื่องวัดนะเพื่อนๆก็ดูความแรงเป็นแค่ตัวเลขเพื่อนๆก็ไม่รู้หรอกมันแรงเท่าไหร่ไอความแรงร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยเพื่อนๆก็ดูก็ไม่เข้าใจหรอกเพราะเพื่อนๆนะเป็นมือใหม่เรื่องปืนกันนะครับผมแต่ผมจะเทสกับสังกะสีนี่เป็นสังกะสีไหม้นะเพื่อนไม่ใช่สังกะสีแบบว่าผุๆพังๆนะ นี่นะดูนะ รูนั้นผมยิงไปก่อนแล้วนะดูอีกรูนึงนะเพื่อน เห็นปะเห็นอีกรูปะ นะครับผม มา มาตรงนี้หน้าเพื่อนดูนะ สังกะสีแตกเพื่อนๆนะ เห็นปะว่ามันแรงขนาดไหนเพื่อนยิงนกยิงหนูสบายนะครับผมโอเค